โอ้ อากาศเช้าๆ วันอะไรเนาะ วันนี้ วันพุธที่ 31 เดือนพฤษภาคมนะคะ อากาศเช้าๆ กาแฟ ดอกไม้สวยๆ นะคะ ดอกไม้ อากาศ เสียงนกเสียงการะวุ่นระเวีย อะไรចង់ជិះរឹង อะไรចង់ដេកកโม อากาศเช้าๆ นะคะ บริเวณรอบบ้านนะคะ ดอกไม้ อันนี้ออกดอกเฮ้ย นี่ บริเวณรอบบ้านนะคะ บริเวณรอบบ้านนะคะ บริเวณรอบบ้าน จะให้ดู อากาศเช้าๆ ក្រោកព្រឹកមកក៏នេះចេះហើយ ชีวิตประจำวันของนางนะคะ นางไม่มีเวียก ชีวิตประจำวันของនាងក៏ចេះហើយនេះ ក្រោកព្រឹកមកក៏កើតคุณนายเดินถ่าย YouTube นะคะ เก้าอี้โยกนะคะ นี่เก้าอี้โยกค่ะ เก้าอี้โยกให้ดอกไม้นั่งนะคะ ไม่ใช่คนนั่งนะคะ <laughs> ใครอยากนั่งก็มาเด้อ อันนี้ก็ทำให้ดอกไม้นั่งนะคะ เก้าอี้โยกนะคะ ទុកតាំងដើមផ្កា មានរ៉ាគីអង្គុយទេ ក៏เลยយកមកតាំងដើមផ្កា เก้าอี้โยกค่ะ មកមើលเด้อ เนี่ย ឆ្កួតដើមផ្កា คนบ้าดอกไม้ คนบ้าดอกไม้นะคะ คนบ้าดอกไม้ อันนี้ก็มันฝรั่งนะคะ นี่มันฝรั่งเด้อ นี่ ลองดำมือหนังกระถาง อันนี้เขียวๆ นี่จะมือสีเขียว สีเหลือง สีชมพู สีม่วง ออกเรียก อันนี้สีม่วงก็จะหมดไปแล้ว ดอกคูณนะคะ ตัวนี้ก็จะออกสีขาวค่ะ ขาวสวยค่ะ อันนี้ก็จะสวยใบ อันนี้គេមកច្រូតស្មៅហើយនេះ គេមកច្រូតទៅហើយស្មៅឡើងនេះ នេះនៅ អូយ អ៊ីเลยเนาะ ឃើញតែរួចเลยเนาะ <coughs> ท้องฟ้าสดใสนะคะวันนี้ ท้องฟ้าสดใสค่ะ ท้องฟ้าแจ่มใสมาก กะเดานะคะ กะเดา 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 ដប់ខាងៗផ្ទះเด้อ นี่ដប់ខាងៗផ្ទះนะคะ មើលសំឡេងកូនចាបរវិនរវៈ ពីដាំពូតបខាងនោះ ស្លាស់លហៀវលហូហ คนว่างงานเด้อ ស្មរក៏ហូរទៅទ្រីតទៅទ្រូត អើយ យ៉ាកណាងស្មរ លាបតែថ្នាំឡើងជុះនោមមក ក្លិនថ្នាំឡើងហុយទ្រុំអស់។ នេះនឹងធ្វើความสะอาด នេះខាងក្រៅផ្ទះនឹងឆោងរោងនោះ មានតែស្មៅទៅខាងនោះ ខាងនេះក៏នឹងកាត់ស្មៅ ខាងនេះ ខាងនេះ ខាងនេះ។ อันนี้ดอกสีซอนะคะ ดอกสีขาว เดี๋ยวก็ออกแล้ว นี่สีขาว อันนี้ก็สีชมพู สีดบสีดอยนะคะ ខាងក្រោយផ្ទះนะคะ บริเวณหลังบ้านค่ะ แล้วจักรยานไม่ทำงานวันนี้เพราะไม่มีลมนะคะ จักรยานធ្វើការទេថ្ងៃនេះ មានខ្យល់។ อันนี้ก็เก้าอี้โยกเหมือนกันค่ะ គេណា គេទុកឲ្យមនុស្សអង្គុយ តែយកមកឲ្យដើមផ្កាអង្គុយแทน ถ่ายให้ดูบริเวณข้างหลังบ้านนะคะ รอบๆ ค่ะ ดอกไม้สวยๆ อันนี้ดอกสีม่วงสวยนะคะ ดอกสีม่วงค่ะ สีม่วง เดี๋ยวไปให้ดูสวนผักสวนครัวหน้าบ้านนะคะ สวนผักสวนครัว สวนผักสวนครัวหน้าบ้าน នេះកាហ្វេ អូ ហត់កាហ្វេសិនបានមកត្រួតមកត្រៀត ជាអស់ហើយនេះ។ តែបានធ្វើความสะอาด នេះថ្ងៃនេះ ហើយនេះធ្វើความสะอาด ឲ្យស្អាតសិន។ នេះរកនេះ រកនេះ នេះចប់ជំនីកនាងអើយ យ៉ាក។ นี่ไม่ใช่ดอกไม้นะ ต้นเป็นต้นสวย ใบก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ พืชผักสวนครัวของนางนะคะ สลัดนะคะ พืชผักสวนครัวค่ะ ใครที่ชอบพืชผักสวนครัว ក៏បែរមកមើលเด้อ នេះខាងនេះ ខាងនេះ ខាងនេះ พืชผักสวนครัว អូ ត្រសក់ផ្លែតនេះ នោះ แตงกวาផ្លែហើយនេះ នេះណា អូ នេះแตงกวานะคะ ផ្លែហើយនេះ ដាំរវិនរវៈផ្សំគ្នា។ ថ្ងៃនេះកឹងបេះសាឡាត់ วันนี้กินสลัดนะคะ ตอนเที่ยง นี่มะเขือเทศก็ขึ้นแล้ว นี่រវិនរវៈเลย ทางโน้น ต้นคะน้า ผักสลัด วันนั้นก็เก็บสลัดไปนะคะ สลัดนะคะ สลัด นี่ก็ដើមคะน้า แล้ว ถั่วនេះ សណ្ដែកអង្គុយមកដើមនេះ ដាំហើយ មិនទាន់ឃើញដុះ ទៅណាទៀត នោះខាងនោះក៏ដុះ តែបានយកទ្រើងដាក់ខាងនេះ គេឡើងទ្រើង អានោះស្ទ្រូប៊ឺរីนะคะ ផ្លែហើយ នោះស្ទ្រូប៊ឺរីខាងនោះ ให้ดูบรรยากาศวันนี้นะคะ ក្តៅខ្លាំងนะคะ ឆេះមុខឆេះមាត់ មើលដប់ខាងនោះ នោះរថ សំឡេងเสียงนกเสียงกานะคะ เสียงนกเสียงกาค่ะ อันนี้บ้านของพระนางเองนะคะ บ้านพระนางค่ะ สวน อันนี้ก็มันฝรั่ง ทางนี้ก็มันฝรั่งค่ะ อันนี้ก็ដើមក្រហមហម នេះធ្វើព្រំค่ะ ព្រំប្រទា ខាងនោះក៏ដីគេប្អូនថ្លៃខាងនោះ អានោះក៏อะไรนะ ผักคะน้า โอ้ สวย ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยนะ สวย ไม่ได้ใส่ปุ๋ย สวยนะคะ ไม่ได้ใส่ปุ๋ย จะได้กินแล้ว ถ้าแดดออกแบบนี้ก็หนู ผักคะน้านางนะคะ ผักคะน้าใส่กระถางค่ะ มะละมะลิ้ว กีกำลังเกิด ถ้าแดดออกนะ ผักชีก็มีนะคะ ผักชีค่ะ ผักชีไม่ต้องซื้อเขาหน้านี้ ผักสลัดวันนี้กินสลัดแล้วต้องเอาออก เพราะมันเยอะ ผักอยู่ในนี้ ต้องเอาออกนะคะ พืชผักสวนครัวของพระนางนะคะ อันนี้ย้ายมาจากหลังบ้านนะคะ ที่เป็นกระถางกระถางนี้ ย้ายมาจากหลังบ้านค่ะ อันนี้ดอกไม้ ดอกดาวเรืองเอามาจากบ้าน นี่จะขยายปลูกนะคะ ในสวนนี่แหละ ในสวนผักนี่แหละ จะได้สวยๆ เวลาขึ้น จะได้สวยนะคะ นี่ผักคะน้า โย้ย สวยค่ะ ល្អណាស់ នេះរ៉ាចង់បានពូជបានแล้ว ជីក្រោយមកយកเด้อ นี่បងប្អូន คนบ้าปลูกผัก คนบ้าปลูกต้นไม้ មើលយកเด้อបងប្អូន สวนพืชสวนผักสวนครัวของพระนางนะคะ บริเวณមុខប្រទា นี่មុខប្រទា มีกระต่ายนั่งอยู่ด้วย กระต่ายอยู่ในป่าใบดอกไม้นะคะ ตัวนี้ก็ขี้เกียจนั่งกางร่มนะคะ นางไม่ยอมออกแดด ตัวนี้นางไม่ยอมออกแดดนะคะ กางร่มอยู่ในกระถางค่ะ ให้ดูบริเวณรอบๆ นะคะ ท้องฟ้าสดใสค่ะ នេះចាំមើលเด้อ នេះដល់ចេញនេះ สีเหลือง เหลือง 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 เหลืองหมดนะคะ ខាងក្នុងក៏នោះ ដើមផ្កាนะคะ บริเวณนะคะ สีเหลือง ดอกสีเหลืองนะคะ អានោះផ្ទះប្អូនថ្លៃទៅ នោះខាងនោះ ផ្ទះតូចនេះគេเก็บរបស់ អាធំនោះខាងនោះផ្ទះគេខាងនោះ កដប់ស្មៅនោះ គេចេះច្រូត วันนั้นทำงานนะคะ ยังไม่ได้เอาไปทิ้งเลยนี่ ម្សិលមួយថ្ងៃทำงานนะคะ อันนี้สวยใบนะคะ อันนี้สวยใบค่ะ